สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน2โครินธ์บทที่8ข้อที่9นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพระคุณที่ทรงยอมยากจนเพื่อเราจะได้มั่งมีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์พี่น้องที่รักครับในเทศกาลคริสต์มาสเราเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นการให้ของขวัญแต่พระคัมภีร์เตือนสติในตอนนี้บอกว่าของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในที่นี้เนี่ยนะครับไม่ได้วางอยู่ที่ใต้ต้นคริสต์มาสแต่เป็นการทรงบังเกิดของพระองค์ในรางหญ้าคริสต์มาสคือเรื่องราวของพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานพระองค์เองลงมาเพื่อจะช่วยมนุษย์คนที่ยากจนในฝ่ายจิตวิญญาณได้รับความมั่งคั่ง อัครทูตเปาโลเองนั้นได้เขียนจดหมายถึงโครินธ์เพื่อจะหนุนน้ำใจพี่น้อง ให้มีความตั้งใจในการถวายโดยเลียนแบบพระเยซูคริสต์เพราะว่าพี่น้องในเยรูซาเล็มมีความลำบากมากก็เลยอยากจะหนุนน้ำใจพวกเขาโดยให้เลียนแบบพระเยซูคริสต์เลียนแบบอย่างไรอันที่หนึ่งครับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เขาอยากให้คนเหล่านั้นเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเยซูว่าพระองค์มั่งคั่ง มั่งคั่งอย่างไรพระองค์เป็นพระผู้สร้างพระองค์เป็นพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระคัมภีร์ถึงบอกว่า พระองค์เป็นผู้มั่งคั่งแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าผู้มั่งคั่งเป็นพระผู้สร้างเป็นพระเจ้าที่มีทูตสวรรค์รับใช้เป็นพระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจสูงสุดเท่านั้นนะครับสิ่งที่สอง ที่เปาโลต้องการให้เขาเห็นก็คือพระคุณของพระคริสต์พระคัมภีร์บอกว่าพระคุณของพระองค์เพื่อท่านหลายจะได้มั่งมีนั่นคือเป้าหมายของพระองค์ครับ เป้าหมายของพระองค์ก็คือเพื่ออยากจะให้เราเนี่ยเป็นคนมั่งมีมีจิตวิญญาณที่ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าไม่ใช่ เป็นการมั่งมีในฝ่ายร่างกายแต่หมายถึงการอภัยบาป การได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าได้รับสิทธิเป็นพลเมืองของพระเจ้า เราเองเคยยากจนในฝ่ายวิญญาณและพระองค์ทรงประสงค์ทำให้เราเป็นคนมั่งมีได้เป็นพระคุณของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์มีเป้าหมายเช่นเดียวกันครับเราเองควรจะมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือพี่น้องให้ได้เข้มแข็งขึ้นได้เติบโตขึ้นนะฮะอย่างเดียวกับที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงมีและสิ่งที่3คือพระองค์ทรงถ่อมพระทัยนะครับความถ่อมพระทัยของพระคริสต์ความยิ่งใหญ่ของพระคริสต์พระคุณของพระคริสต์และการถ่อมพระทัยของพระคริสต์พระคัมภีร์บอกว่าเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายพระองค์จึงทรงยอมยากจนคำว่าจนในที่นี้ไม่ได้ หมายถึงด้านร่างกายเท่านั้นนะครับแต่พระองค์ทรงยอมถ่อมพระทัยอย่างที่สุด และยอมทั้งด้านฝ่ายร่างกายพระองค์ก็มาอยู่ในรางหญ้าที่ต่ำต้อยที่สุดในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่ไม่ได้มีความเจริญอะไรเลยนะครับและก็อยู่ในครอบครัวที่ต่ำต้อยมากพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้ยึดถือเอาความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์ทรงมีเป้าหมายเพื่อจะช่วยเราให้ได้มั่งมีขึ้นโดยที่พระองค์ทรงยอมถ่อมพระทัยคริสต์มาสไม่ใช่เรื่องของความ โรแมนติกสุดๆแบบร้องเพลงกันนะฮะแต่จริงๆแล้ว มันเป็นความทุกข์ทรมานที่พระเจ้าที่ทรงยอมรับเพื่อมนุษย์นะฮะขอบคุณพระเจ้ามันเป็นการเสียสละจากสวรรค์สู่รางหญ้า จากพระสิริสู่ความถ่อมใจจากการนมัสการสู่การปฏิเสธมันเป็นสิ่งที่ลำบากมากแต่พระเจ้าทรงเลือกความยากจนนี้เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นคนที่มั่งมีเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ดังนั้นเองเราควรจะมีท่าทีอย่างไรคริสต์มาสควรจะมีท่าทีที่เราตั้งใจ ไม่ติดยึดกับสิ่งที่เรามี ขณะเดียวกันเป้าหมายของเราคือเพื่อช่วยคนอื่นอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงช่วย มีชีวิตที่จะตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าด้วยการถ่อมใจรับใช้พระองค์อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรง ยอมยากจนเพื่อข้าหลายจะได้มั่งมี ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่แต่พระคุณของพระองค์มีมากมาย และความถ่อมใจของพระองค์นั้นก็ล้นเหลือจริงๆโปรดให้ข้าหลายได้เลียนแบบพระองค์มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อจะช่วยเหลือคนอื่นให้เติบโตขึ้น พระองค์เจ้าข้า อย่าให้ข้าหลายลืมพระคุณของพระองค์ที่มีต่อข้าทั้งหลายและจะใช้พระคุณนี้เป็นพรให้กับคนอื่นยิ่งขึ้นอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช่พรครับ